สวัสดีครับอยู่กับผมโอแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน ตายทั้งกลมในหอพัก เริ่มเรื่องเลยนะครับ ตอนผมพบเจอกับประสบการณ์นี้ ผมอาศัยอยู่ในหอพักย่านศาลายากับแฟนสาว หอพักแห่งนี้เป็นหอพักที่ราคากลางๆ แหล่งรวมนักศึกษาหลากหลายมหาวิทยาลัย มาอาศัยรวมกัน แต่แปลกหอพักแห่งนี้ไม่มีคนรู้จัก หรือมีเพื่อนผมอยู่เลยสักคนเดียว เราเข้าอาศัยวันแรกก็เริ่มทำความสะอาด จัดข้าวของต่างๆ พอเราทำไปสักพัก ก็พบกับเหรียญ10 บาท ที่วางอยู่เรียงรายใต้เตียง เรานำเหรียญเหล่านั้นออกมานับ ได้จำนวนทั้งสิ้น180 บาท ก็เลยนำเหรียญทั้งหมดไปหยอดเครื่องซักผ้าเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเรื่องราวต่างๆดำเนินผ่านไปอย่างปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่งผมฝันว่า ผมอยู่ในห้องที่ผมนอน แต่ในห้อง มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จัก นั่งอยู่ตรงปลายเท้า เธอพยายามพูดแต่พูดไม่เป็นภาษา เสียงที่เธอกล่าวออกมา วนไปวนมา ผมพยายามถามพยายามฟัง แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเธอ จะสื่ออะไร เมื่อเธอพูดเสร็จ เธอลุกยืนแล้วเดินพุ่งเข้ามาผ่านตัวผมไป ผมสะดุ้งตื่นผวากับสิ่งที่ฝัน จึงลืมตาขึ้นมาเพื่อปรับอารมณ์ ในตอนนั้นเป็นเวลา 2:00 กว่าๆแฟนผมนอนหันหลังให้กับตู้เสื้อผ้า ซึ่งด้านหน้าของตู้เป็นกระจกบานใหญ่ สะท้อนเงาได้ทั้งห้อง รวมถึงห้องน้ำด้วย ผมนอนปรับสายตาและมองกระจกอยู่สักพัก จนเห็นเงาแปลกๆขยับอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเพ่งสายตาปรับภาพอยู่เวลาหนึ่ง สิ่งที่ผมเห็นคือ มีมือมือหนึ่ง จับขอบประตูห้องน้ำ มือนั้นพยายามเหมือนออกแรงลากร่างตัวเองออกมา ผมไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือชาย ในตอนนั้นตกใจมาก ก็เลยลุกขึ้นวิ่งไปเปิดไฟห้องน้ำแต่ก็ไม่พบอะไร แฟนผมถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมบอกไม่ได้เพราะตัวแฟนเองนั้นกลัวผีขั้นสุด เลยบอกไปว่าปวดท้องหนักแล้ววันนั้นก็ผ่านไป และผ่านไปคืนหนึ่งผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะฝันเหมือนเดิม สิ่งที่ผมฝันก็เหมือนเดิม แล้วผมก็มองไปทางเดิม ที่ตู้เสื้อผ้าและเป็นเวลาเดิมคือ 2:00 กว่า สิ่งที่กลัวที่สุดในตอนนั้นคือมันจะเหมือนเดิม เวลาผ่านไปสักพัก ก็ยังไม่มีอะไรแปลกแต่ผ้าม่านที่เป็นริ้วๆอยู่ตรงระเบียงนั้นขยับ พลิ้วไปมาอย่างน่ากลัว สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดมากคือ มีหน้าคนหน้าหนึ่ง ซ้อนและดันผ้าม่านออกมาเป็นรูปใบหน้าผมนอนอึ้งและมองตรงนั้นไปถึงเช้าโดยที่จำไม่ได้ว่าผมรู้สึกตัวได้อย่างไร ผมก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปเล่ากับเพื่อน เพื่อนจึงบอกว่างั้นเอาสิ่งที่นับถือไปวางไว้ที่เตียง ผมจึงนำไม้กางเขนไปวางไว้ที่หัวเตียง หลังจากนั้นก็ไม่พบเจออะไรอีก เหมือนจะจบแต่ยังก่อนยังเหลืออีกเหตุการณ์หนึ่ง มีเพื่อนขอไปนอนที่ห้องผมพบเจอมาเพื่อนผมคนนี้ชื่อนุ นุเป็นนักดนตรีกลางคืน และจะมาเล่นดนตรีแถวหอพักผม จึงขอมานอน ในวันที่นุมานอนผมและแฟนแยกย้ายกันกลับบ้าน นุจึงต้องนอนคนเดียวที่ห้อง ในวันนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพื่อนมากมายแต่เมื่อถึงเวลาตี 3นุ ก็โทรมาหาผมพร้อมกับเสียงที่สั่น ฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร มันจึงบอกว่า เดี๋ยวเช้ากูเล่าให้ฟังแล้วมันก็โทรมาเล่าตามเวลาที่มันนัดไว้ นุเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืน ตอนกูเล่นดนตรีเสร็จ ประมาณเที่ยงคืนกว่าก็กลับมาที่ห้องอาบน้ำนอนปกติแต่กลับต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเคาะประตูกระจก ตรงบริเวณระเบียง พอไปดูก็ไม่เจออะไร กูคิดว่าเป็นนกมาทำรัง เลยกลับมานอนต่อ สักพักได้ยินเสียงเดิมอีก พอลุกไปดูก็ไม่เจออะไร เป็นแบบนี้ประมาณ5 ครั้ง จนสุดท้ายทนไม่ไหวเลยเปิดไปดูด้านนอกให้รู้แล้วรู้รอดไป ในขณะที่เปิดประตูกระจกนั้น ประตูหน้าห้องก็มีเสียงคนเคาะดังมาก กูเลยรีบวิ่งไปเปิดประตูเห็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษา ยืนอยู่หน้าห้อง กูก็เลยถามว่ามาหาใครหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าไม่พูด สักพักหันหลังวิ่งลงบันไดหนีไฟไป กูเลยจำที่บอกได้ว่ามึงไม่มีเพื่อนอยู่หอนี้ กูเลยหลอนกลับบ้านเลยนี่คือคำที่นุเล่าให้ผมฟัง จนถึงวันที่ผมย้ายออก เตรียมตัวเก็บข้าวของกันเรียบร้อย แต่ผมกับแฟนเราสองคนรีดผ้าบนเตียงเลยทำให้เตียงไหม้เป็นจุดๆผมเลยบอกว่านั้นกลับด้านเตียงนอนตอนที่เขามาตรวจแล้วกัน จะได้ไม่โดนว่า แฟนผมตกลงตามนั้น จึงช่วยกันพลิกแต่พอเราพลิกขึ้นสิ่งที่เจอคือแผ่นยันนับ10-20 แผ่น วางอยู่ใต้เตียง ผมนี่ถึงกับอึ้งเลยครับ แต่พูดกับแฟนไปแค่ว่า ทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อผมทำเรื่องย้ายออกเรียบร้อย ก็มีโอกาสไปถามกับผู้ดูแลที่สนิทกันว่า พี่ผมถามจริงๆเลยนะ ที่นี่มีเรื่องผีหรือเปล่า เพราะความสนิทกันเขาจึงเล่าว่า เกือบ2 ปีที่ผ่านมามีนักศึกษาหญิงกินยา เพื่อจะให้ตัวเองแท้งและตายอยู่ในห้องที่เองเช่าเป็นเวลาเกือบอาทิตย์กว่าจะมีคนเจอศพและแจ้งเข้ามาหลังจากนั้นมีหลายคนที่เข้ามาพักและทุกๆคนก็จะเจอผี ไม่ถึงเดือนก็ย้ายออกกันหมด เจ้าของหอจึงคิดว่าเปิดห้องนี้ต่อไป เป็นผลประโยชน์ล้วนๆเพราะจะได้กินมัดจำสบายๆมันก็เป็นสิ่งที่คนเห็นแต่ประโยชน์ หวังจะได้จากนักศึกษาอย่างพวกเรา สำหรับวันนี้ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากพันทิป ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ